ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญสาลา ให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดัก
สวัสดีครับมื้อนี้รายการพี่เอสัญจรของเฮาครับก็ได้ลงมาเบิงสวนยางพารานะครับที่เกษตรกรเพิ่นได้เอาปุ๋ยทบพันจอมพลังเข้ามาใส่นะครับผมตอนนี้ก็ลงดินไปแล้วนะครับพระเจ้าใส่โดยวิธีการขุดฝังเอานะครับผมรอบต้นยางก็สิประมาณยางตัวยางต้นหนึงก็สิใส่1 กิโลนะครับผม ตอนนี้เริ่มเปิดนายางแล้วก็เริ่มกรีดแล้วครับน้ำยางเริ่มไหลแล้วเดี๋ยวเฮาสิย่างไปสัมภาษณ์ ถามความรู้สึกเบิ่งนะครับตามผมมาเลยครับ
เอาปุ๋ยมาใส่เป็นไงนะครับพ่อ
โอ้ดีอยู่ ใบ น้ำยางก็ไหลดีอยู่
อืมใบยางเขียวเข้มเนาะ
ใบยางก็เขียวเข้มมือไทยเบิ่งก็ดูจุหัวหุ่นเขียวดีอยู่
ครับผมอืม
น้ำยางแก่นดีแน่นดีดอก
ครับแน่น
แม่นครับ น้ำหนักก็สิได้หลายขึ้น
น้ำหนักได้หลายกว่าเก่าอยู่
ครับ
พ่อมีหยังสิแนะนำเกษตรกรชาวสวนยางบ่ครับ เกี่ยวกับปุ๋ย อินทรีย์ Top Plus
ใส่ก็สิบอกหมู่ต่อไปตัว
ครับ
เพราะว่า ใช้แล้วมันเห็นผลดีอยู่นะ
ครับผม
จะได้บอกต่อๆไปอยู่ดอก
ครับ นะครับเดี๋ยวขอบคุณหลายๆครับผมบอก
แล้วจึง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เร็วพัดบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคสถิไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ Thank you เด้อเสนอคำบอกเก่าอีนางเลยฟังเป่าทะยานมุ่ง